นวดเพียง99ใช่หรอ
นะคะสาธุรักหมาด้วยนะคะ
อ่ะดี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 ซื้อเลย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 
มาค่ะมาจะพาไปที่ตลาดโต้รุ่งหัวหินนะคะ เดินเล่นเดินชม อัปเดตบรรยากาศตลาดหัวหินวันนี้ กินอะไรดี ไปด้วยกันสบายๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นเพื่อนกันที่ช่อง Pattie me show ครั้งที่แล้วว่าจะพาไปก็ฝนตก แต่วันนี้ก็ไม่ใช่ไม่ตกก็ตกช่ำอยู่นะคะ เยอะทีเดียว แต่ว่าตอนนี้ฝนหยุดแล้ว ก็ ไปดูสถานการณ์ว่าเป็นยังไงบ้างดีกว่า ถ้าไม่ไปอีกทีหนึ่งก็ไม่ได้แล้วเพราะเราอยาก
แล้วตลาดโต้รุ่งหัวหิน จอดรถสกไกลเลย เพราะว่าเข้าไปใกล้ๆกลัวไม่มีที่จอด ก็เลยจอดไกลแล้วก็เดินไป เพราะว่าพวกเราเป็นสาวแข็งแรง หัวหินที่เท่าไหร่คะพี่สาว หัวหิน 74 แล้ว ซึ่งเราก็เดินไป สาวสตรอง คือสามารถอ่ะ 74 ข้ามถนนค่ะ รถมา สาวสตรองตรงข้ามวัด วัดพัฒนาตัวอย่างไม่ใช่ วัดหัวหิน ผู้คนดูคึกคักก็ให้ดูบรรยากาศจากหน้าวัดนั้นมานะคะ ตึกฝั่งโน้นก็เริ่มเปิด ร้านกันเยอะขึ้นมากแล้วนะคะ ซึ่งมาเราก่อนมันค่อนข้างเงียบกว่านี้มากถึงใกล้ๆที่จะถึงซอยเข้าตลาดแล้ว อันนี้แผงหนังสือนะคะ ซึ่งก็มันรู้สึกว่า ร้านหน้าตาแบบนี้มันห่างหายไปจากชีวิตเรามากขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว แต่ว่าต่างจังหวัดหรือว่า ในกรุงเทพบางจุดก็ยังพอมีอยู่ ร้านนี้ มุ้ยหัวพาณิชย์ ในร้านก็หนังสือเยอะมากเลยอ่ะ เป็นหนังสือการ์ตูนแล้วก็ หนังสือต่างๆโอ้โห เป็นร้านที่ใหญ่มาก ไม่ค่อยมีแล้วเนอะแบบนี้ สมัยก่อนร้านหนังสือมันก็คือเหมือนสวรรค์ของ เด็กที่ชอบอยู่บ้าน เมื่อก่อนเราก็เป็นหนอนหนังสือคนหนึ่ง คืออ่านหนังสือเยอะมากตั้งแต่เด็กเลยจนถึง มัธยม มัธยมก็ยังอ่านเยอะอยู่ อ่านทุกชนิด แล้วก็มาเริ่มน้อยตอนมหาวิทยาลัย แล้วพอมันก็น้อยลงไปเรื่อยๆ แล้วก็เลิกอ่านไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะ วันนี้ก็อยู่ในมาตรฐานของคนทั่วไป นิยมฟังมากกว่าอ่าน อันนี้ก็ถึงแล้ว เนี่ยนะคะ ก็ถนน เดชานุชิตแหละ ที่แพทเคยมา ร้านเยอะขึ้นจริงอะไรจริงเพราะว่า ครั้งก่อนที่มาเดินคนเดียว เหงามากบอกเลยแต่ว่าตอนนี้เยอะขึ้นแล้วผู้คนก็พอสมควรนะวาฟเฟิลไส้กรอกอีสานนะคะ ทางซ้ายแล้วก็ เป็น ใส่เสื้อผ้าอาคาร เพิ่งจะเวลาสัก1 ทุ่ม นวดเพียง99ใช่หรอ นวดอะไรอ่ะ99 บาท นวดปลายเท้า ก็คนที่บ่นหิวมาจากบ้านตอนนี้เจอเสื้อผ้าน่าจะอิ่ม ตอนนี้ท้องก็ร้องนั่งรถมาก็ท้องร้องแต่ว่าเจอเสื้อผ้าขอก่อนงั้นตามอัธยาศัย
จุ่มอีกแล้วจุ่มอีกแล้ว
จริงวันนี้ก็ได้ลมจุ่มอยู่นะ
ก็ได้นะข้าวต้มแล้วต้มยำแซ่บๆร้อนๆเที่ยงน่าจะมาอยู่นะ
ได้ ร้านข้าวต้มมาไหม
เออน่ามาเนี่ยอารมณ์จะมาอยู่เออใช่ใช่เอามีจุ่มฟังจอดตรงนี้เลยดีกว่า
เขา อารมณ์น่าจะมา เดี๋ยวก่อนค่ะ สักนิด นี่ตามภาษาศิลปินอย่างเรา เอาจบพอดีซะงั้น
อีกหนึ่งเพลงแรกที่มาทักทายกันนะครับ
จบซะงั้นเฮ้ย เดี๋ยวก่อนค่ะ
จอดโทรหาเลย
ขอบคุณฝนด้วยที่หยุดให้ผมได้มาเล่นดนตรีนะถ้าไม่หยุดนี่เราเล่นไม่ได้เลย
คนหม วก
ได้ข่าวแว่วๆมาว่าตอนนี้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักดนตรี
เอาพี่ติ๊กเก็บไปดีๆ
หลายพื้นที่นะครับก็ได้เล่นร้านกันแล้วนะครับซึ่งร้านบางร้านที่ มีดนตรีได้ก็ ด้วยผมว่าน่าจะเป็น
ได้งานทำแล้วมีงานทำเอาไป
ความรู้สึกแบบอยากฟังดนตรีสดนะ
ได้ค่ะได้
ขอบคุณครับ เพลงอะไรพิเศษที่ดังได้เลยนะครับ
เพลงอะไรดีคะตามอัธยาศัยเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
โทรไปพรุ่งนี้ไปหาแขกผู้ใหญ่
มวยไทยค่ะนี้คอนเซปต์ของ มวยไทยคอนเซปต์หัวหินแล้วก็เป็นคอนเซปต์ของ ชุดประจำชาติไทยของ Miss Universe Thailand ปีนี้เนี่ย ใครก็ดูนางงามก็จะรู้เรื่องกันนะ
พรุ่งนี้วันอาทิตย์เขาหยุดแล้วแบบไม่รู้
อันนี้ก็น่าจะเป็นร้านที่ เล็งไว้ก่อนไปต่อ ไปหาดูพ่อค้าแซ่บ ไม่ใช่ละ อ๋อ ตรงเนี้ยครั้ง เมื่อสัก3 เดือนก่อนที่แพทมาเนี่ยคือตรงนี้ไม่มีเลยไม่มีเลยไม่มีเลย ตอนนี้ก็มีแล้ว โอเค นะคะ
มันได้แล้วไงคนเริ่มมากมายไก่กองแล้ว
ก็ช่วงถนนตรงนี้ก็มีช่วงต้นๆซอยแน่นหน่อยนะคะแต่ว่าทางด้านท้ายนี่ก็ น้อยแล้วแหละแล้วก็หมดลงไปเลยนะคะคือด้านหลังก็เงียบแล้ว นี่ <laughs>
ไม่อยากขายลูก
ร้านเสื้อผ้าชายหาดเสื้อถักเสื้อขาวใดๆ เห็นอะไรอย่างนี้แล้วเป็นต้องเข้าอ่ะ คือได้ไม่ได้ก็เข้าก่อน สร้อยหอยถ้าสมัยก่อนก็คือฮิตมาก เป็นอะไรที่ต้องซื้อ นะคะ สรุปว่าเดี๋ยวจะกินร้านดวงใจซีฟู้ด เข้าไปนั่งเลยนะคะ โอเคร้านนี้แหละ ร้านหัวมุมโดดเด่นนะคะดวงใจซีฟู้ดแล้วค่ะนี่กุ้ง สดใหม่เด้งดึงไหนเมื่อกี้มีปูมีหมึก ปูเด้งนะคะหน้าตาดีและเดี๋ยวดูรสชาติอีกทีนะคะว่า
ก้างปู
รสชาติจะผ่านหรือเปล่าแต่ที่แน่
คนหนาแน่นมากมายแต่ว่า
คนกินหน้าตาดีก่อน ดวงใจซีฟู้ด
แรดค่ะเรียบร้อยแรดไหมนะ
แรดไหม
แรดไหมแรด
อันนี้แรดแล้วค่ะอันนี้เดี๋ยวเราไปดูหน่อย
แรดไปทั่ว
วันนี้คุณแรดแล้วหรือยัง เอาตังค์แก่เชิญค่ะ เชิญค่ะ เลือกเอาจะเอาป้ายไหน อันนี้ อันนี้ ก็คือสรุปว่าขาย มะม่วง
ซื้อน้ำพริกปลาหวานไปสิเพราะมะม่วงมี
คือเริ่มประมาณ2 ทุ่มอะไรคนก็เริ่มเยอะขึ้นแล้วนะ
อืม
ค่อนข้างเยอะขึ้นใช่ค่ะ
โต้รุ่งไงโต้รุ่ง โต้รุ่งก็คือ
เยอะแล้วเลยเยอะแล้วแต่ว่าถ้าจำได้คือสมัยก่อนมันก็
เยอะกว่านี้หลายเท่า
แน่นเลยแน่นแน่นแน่น อันนั้นนะคะถ้าจะใส่กับเกี๊ยม
มันแค่เปิดไหล่ไง
อ๋อแต่ก็เปิดไหนไม่ได้อีกข้อแม้เยอะ
ไปหาผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ข้อแม้เยอะจะต้องแบบว่า
ไปหาคนเป็นพรุ่งนี้ไปหาลุงไม่ใช่เหรอคะไม่ใช่ไปหาวัยรุ่น
มีปิด อ๋อจะไปพรุ่งนี้ไม่เป็นไรเปิดเยอะๆคุณลุงชอบ
เจอลูกค้า ไม่ค่ะไม่กลัว ที่จะกลัวใจตัวเองเนี่ย
<laughs> ประมาณนี้ไม่ได้กลัวลุงนะ
กลัวตัวเองทำใจไม่ได้
ลุงก็อาจจะไม่ได้คิดอะไร พรุ่งนี้เราจะไปดูที่ดินกันนะคะ ก็จะเป็นที่ดินเพื่อการลงทุนนะ เริ่มแล้วเนาะ คือว่าจริงๆถ้าวัคซีนมันเร็วๆมีการจัดการสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆให้มันชัดเจนกว่านี้เราก็น่าจะได้กลับมาสู่สภาพเดิมให้ได้มากที่สุด
เมืองไทยนะคะ
ถึงจะไม่ใช่สภาพแบบ เหมือนเดิมเอาเสียเลยนะคะ โค้กตบตูดคืออย่าง ก็คือทำโค้กให้เป็นวุ้น มันน่าจะมีกระบวนการที่มา อยู่ในน้ำแข็งแบบนี้ นะใส่ไปใส่มาน่าจะหลักการเหมือนไอติมแท่งสมัยก่อน เสร็จแล้วเคาะก้นเราก็จะได้โค้กวุ้น ใช้ค้อนยางเคาะปึงปึง ปั๊บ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  โรตี อ๋อไม่ใช่โรตีจ้ะนี่บัวลอยจ้า บัวลอยค่ะ ปังปิ้งเตาถ่านค่ะพอสอน่าจะได้อีกตัวหนึ่งแล้ว
นี่น่ารัก
น่ารักน่ารักทุกอัน
น่ารักจริง
อ๋อน่ารักจริง
จริงอะไรจริง
อ๋อนั่นมันแพทไม่ใช่เหรอ
น่ารักค่ะเมื่อกี้พลาดไป
ฮะ อะ
เมื่อกี้พลาด
อันนี้มันแพทไม่ใช่เหรอ
นี่มันยืดได้เขาบอกตัวเล็ก น่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะเออ
น่ารักอ่ะ
เอา
เอาดีกว่าอยากเอาถ้าไม่ได้ก็ให้หนู
ต้องเอาแล้วล่ะ อ่ะดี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 ซื้อเลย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 
50 บาทขายตรงนี้50 บาท
ซื้อเลยซื้อเลย นางบอกนางอยากได้แต่ไม่แน่ใจว่าจะใส่ได้หรือเปล่าแต่ถ้าใส่ไม่ได้ก็ให้น้องอ้าวน่ารักวันหลังได้พามาอีกนี่ไง
ใช้ไม่ได้หนูรับผิดชอบให้พี่นะโอเค
ค่ะได้เลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณล่วงหน้าเลยค่ะเดี๋ยวได้
ตังพรจ่ายแล้วแหละนี่ใช่ไหม
อ๋อพี่ติ๊กรู้แล้วค่ะ
รู้ว่า
99เนี่ยคือ30 นาที
อ๋อ
นวด99 บาทคือ30 นาท
เข้าใจแล้ว
ี
มันน้อยไปไม่ถึง
99คือแบบว่าถ้าเกิด1 ชั่วโมงไม่ไหวแล้วค่ะได้เลยค่ายาหม่อง นะคะ ร้านนวดร้านอะไรก็ยังแบบว่า ไม่ค่อยกล้านวดกันเท่าไหร่ แม้แต่เราก็ตามนะคะก็คือยังระแวงระแวงกันอยู่ อันนี้มันชันนี่ เออ ใช่เปล่าพี่ติ๊กคือรอดจากร้านนั้นแล้วก็มาได้ร้านนี้เห็นไหม
ไป
เกงชายหาด น่ารักดีมีสีสันนะ ไม่ใส่ชายหาดก็ได้ใส่แถวบ้านเราก็ได้
แล้วแต่จะใส่เลยสวยดีจังสีสวย
ได้หมดนะคะ นี่เก่งเอาใจชาวต่างชาติ แต่ชาวต่างชาติก็ยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่ นี่อะไรคะกันลื่นกันตกไม่ใช่เป็นกระเป๋า
คืออะไรอ่ะนี่ป๊อกอิดอ่ะ
กระเป๋าอะไรบ้างอ่ะคืออะไรคะ ถามคุณป้าดู
ป๊อกอิดได้กดอ่ะนี่เล่นเกมได้ อ๋อเล่นเกมได้ ขอลูกเต๋าเนี่ยขายดี มี50
คุณป้าบอกว่าเป็นที่เล่นเกมกลับแล้วนะคะกินข้าว เอาวันนี้ไม่ได้กินขนมอ่ะ ยังไง อันนี้ไม่ได้ขนมยังไง พี่ตีก็ทำเป็นปฏิเสธในใจลึกๆก็แบบว่าโอ้โหรีบเดินผ่านเร็วๆเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย กลับแล้วตลาดหัวหินวันนี้ก็คือมีความคึกคักขึ้นนะคะ พ่อค้าแม่ค้าก็ดูแบบว่าดีใจ แช่มชื่นดูแบบว่า อยากบริการเหมือนกับห่างหายไปนาน แล้วก็ประชาชนก็มาพอสมควรแต่ก็ยังไม่แน่นมากนักนะคะ ก็เป็น สัญญาณที่ดีก็คือหวังว่ามันจะค่อยๆดีขึ้นไปอีกนะคะ เราก็ จะได้บรรยากาศเดิมๆกลับมา ตอนนั้นก็ดูน่าเบื่อแต่ตอนนี้ก็คิดถึงมันอีกละ อะไรที่เราเคยมีแล้วเราไม่เห็นคุณค่า วันหนึ่งมันสูญหายไปเราก็อาจจะคิดถึงคุณค่าของสิ่งนั้นขึ้นมาได้แล้วว่าตอนเรามีมันมันดีแค่ไหน นะคะโอเคฝากไว้ให้คริส วันนี้ กลับบ้านนอนก่อนพรุ่งนี้ออกไปทำงานต่อนะคะ รอบหน้าเดี๋ยว พาไปดูอะไร สนุกสนุกเพลินๆกันใหม่ ก็เรื่อยๆ สบายๆนะคะ